ครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งมีนา ห้าสาม นะครับ โจทย์กำหนดให้ A เท่ากับเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ จำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยกว่า สามร้อย โดยสร้างมาจากตัวเลขในเซต A และตัวเลขแต่ละหลักไม่ซ้ำกัน เท่ากับเท่าใด ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่า สามร้อย และแต่ละหลักไม่ซ้ำกัน เขาบอกไหมครับว่าสร้างทั้งหมดกี่หลัก ระวังให้ดีนะ คนชอบคิดว่าน้อยกว่า สามร้อย แล้วต้องเป็น สาม หลัก แต่ข้อนี้มันไม่ได้บอกมาว่ากี่หลัก เพราะฉะนั้นพี่แบงค์จะต้องแบ่งเป็นกรณี กรณีที่หนึ่งคือถ้าเป็นหนึ่งหลัก หนึ่งหลักสร้างได้กี่ตัวครับ ที่เป็นจำนวนเต็มบวกด้วย ก็มีแต่แค่เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ ดังนั้นมันมีช้อยแค่สี่ช้อย เป็นเลขศูนย์ไม่ได้เพราะศูนย์เป็นจำนวนเต็มบวกไหม ไม่ใช่ ศูนย์มันเป็นจำนวนเต็มศูนย์ ดังนั้นเฉพาะหนึ่งหลักมีสี่วิธี ทีนี้ถ้าเป็นสองหลักล่ะ สองหลัก หลักสิบขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์ได้ไหมครับ หลักสิบเป็นเลขศูนย์ไม่ได้ ดังนั้นตัวขึ้นต้นจึงเป็นได้แค่เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งก็คือมีอยู่สี่ช้อยถูกไหมครับ แล้วพอถ้าเมื่อกี้ในสี่ตัวนี้พี่แบงค์เลือกใช้ไปแล้วหนึ่งตัว นั่นแปลว่าจริงๆในสี่ตัวนี้พี่แบงค์เหลือสามตัวเองถูกไหมครับ แต่เราสามารถเลือกเลขศูนย์ได้แล้วหรือยังในหลักหน่วย ก็เลือกเลขศูนย์ได้แล้ว แปลว่าช้อยข้างหลังเนี้ยจะมีทั้งหมดอยู่สี่ช้อยเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อกี้ตัวเนี้ยสมมตินะ ถ้าพี่แบงค์เลือกเลขหนึ่งไป มันก็กลายเป็นเหลือเลขสอง สาม สี่ แล้วก็มีเลขศูนย์กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็กลายเป็นมีสี่ตัวให้เลือก สี่คูณสี่ก็คือสิบหกวิธี และสุดท้ายในกรณีที่สามก็คือสามหลัก ประเด็นของมันคือมันต้องน้อยกว่าสามร้อย ถ้าน้อยกว่าสามร้อยเนี่ย แปลว่าตัวขึ้นต้นของพี่แบงค์เนี่ย ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรได้บ้าง ก็ขึ้นต้นได้แค่เลขหนึ่งกับเลขสองเลยปะ แปลว่าตัวขึ้นต้นของพี่แบงค์ก็เลยมีแค่สองช้อย ถูกไหมครับ ถ้าเป็นเลขหนึ่งกับเลขสอง พี่แบงค์ใช้ไปตัวใดตัวหนึ่ง แปลว่าศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ จะเป็นเลขหลักสิบ ถูกไหมครับ ก็คือมีสี่ช้อย แล้วสมมุติละกันว่าถ้าพี่แบงค์ใช้เลขศูนย์ไปละ ตอนนี้หลักหน่วยจะเหลือกี่ช้อย หลักหน่วยก็จะเหลือสามช้อย ถูกไหมครับ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสองคูณสี่คูณสาม สองคูณสี่ได้แปด แปดบวกสามได้ยี่สิบสี่ แล้วเอากรณีแต่ละกรณีมาบวกกัน จะได้เท่าไหร่ เวลาเราแบ่งเป็นกรณีย่อยๆแบบนี้เราจะต้องเอามันมาบวกกันนะครับเพราะมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันไป สี่คูณสิบหกเอ่อสี่บวกสิบหกได้ ยี่สิบ ยี่สิบบวกกับอีกยี่สิบสี่กลายเป็นสี่สิบสี่ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบสี่สิบสี่ครับ